สำหรับวันนี้ค่ะจากปฏิทินช่อง 3 ของดารา Nadech กับญาญ่าเนี่ยหวานกลางสื่อ อุ้ยมีคิส ซีนนี้ยิ่งกว่าละครค่ะ หวานจริงๆ พี่แบร์ของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ อ่ะ Nadech ญาญ่าทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่แล้วก็ชมไลฟ์อยู่หน่อยค่ะ
ครับผมสวัสดีแฟนๆทุกคนครับ สวัสดีแฟนๆทางไลฟ์ด้วยนะฮะก็ เดี๋ยวเรามาลุยกันครับ คิดว่าทุกคนเนี่ยคงแบบว่า มารอกันนานมากๆแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวพวกเรานะทีมนักแสดงก็จะคงจะเซ็นลายเซ็นครับให้กับทุกคนครับดีใจครับ
นี่อ่ะพี่ยาค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็อย่างที่พี่แบร์บอกค่ะ พวกเราพร้อมมากที่จะเซ็นปฏิทินให้นะคะ สู้ๆค่ะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะที่มาวันนี้
เป็นแก้วเป็นแสงมากสวยมากวันนี้
โอ้โหใช้คำว่าเป็นแก้วเป็นแสง
เมื่อกี้พี่แบร์บอกว่าอ้าวนั่นเด็กเด็กใหม่เหรอ
ดูข้างหลังบอกว่าเฮ้ยดูว่าเด็กใหม่ช่องสามหรือเปล่า
เอ้ยฝากเนื้อฝากตัวเลยนะคะพี่
หรอ
ครับผม
แบร์ นี่พี่แบร์ก็เพิ่งมาจากกองละครเลยนะ แต่ว่าเมื่อกี้พี่แบร์เพิ่งไปถ่ายละครมาสองหัวใจ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ความคืบหน้าเป็นยังไงแล้วบ้างคะ
ก็ จริง ๆ แล้วก็ถ่ายไปได้ประมาณสัก 60%แล้วครับ
อุ้ย
ครับ คิดว่าประมาณ
เร็วเนาะ
เร็วมาก
มกราคมนี้ก็เดี๋ยวปิดกล้องแล้ว
โอ้
ใช่ครับ
เร็วมากๆเร็วมากๆ
บู๊สนั่นเลยเรื่องนี้
ก็บู๊ค่อนข้างเยอะนะครับ บู๊ค่อนข้างเยอะแต่ก็ดีครับ มีทั้งอแมนด้ามีทั้งเจมส์มา เพราะฉะนั้นก็ ช่วยกันเฉลี่ยความเหนื่อยนะฮะก็สนุกดีครับ
เออ อืม
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบบ ผมเนี่ยเหมือนรับบทเป็นเหมือนกับแนวแนวกึ่งๆ แบบมาเฟียหน่อยอะไรเงี้ย
เจ้าพ่อสนามมวย
ใช่เจ้าพ่อสนามมวยทำธุรกิจสีเทาอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบ
เมื่อกี้เขาทำอะไรกันอ่ะดูไม่ทัน
ไว้
ดูไม่ทันอ่ะ
ภาพช็อตเด็ด
ดูไม่ทันอีกทีนึงได้ไหมคะดูไม่ทัน
เห็นไหมนั่นแรงเป็นอะไรที่หายากอยู่
ขอบคุณ Nadech
ขอบคุณครับขอบคุณพี่แบร์ด้วยนะครับขอบคุณ moment ที่ผมดูไม่ทัน
ส่วนในวันนี้ค่ะ พี่แบร์จะต้องรีบไปก่อนนะคะ ต้องรีบไปขึ้นเครื่องบินไปใต้ค่ะ ไปถ่ายภาพยนตร์กันต่อ สู้ๆนะจ๊ะแบร์ทุกคนให้กำลังใจเสมอ